ไมค์ทองขำเจนี้ก็เลยเป็น อี พี โรงเรียน
สิ่งที่ผอ.ไม่ควรพูดหน้าเสาธง
ก็อาสวะเหมคุณแม่เธอหน้าตาค่อนข้างน่ารักอยากได้เกรดสี่ไหม ส่งแม่มา
เชื่อไหมโอ้ขี้ยาวประมาณเนี้ย ไอ้โถ
วันนี้ผอดีใจที่พวกเรามารวมตัวกัน
เวลาฝนคำตอบก็ฝนดีๆอย่าทำเป็นเล่น
กูว่ามึงเข้าใจโจทย์ผิด
พี่น้องป .4 สวัสดีค่ะ
เย้
และนี่คือรายการไมค์ทองขำ
ไม่ต้อง
เราทุกคนต้องเคยผ่าน
เข้าเลย
เข้าเลย
แล้วเข้าเหมือนกันทุกอันเราทุกคน
เราทุกคนต้องเคยผ่านช่วงเวลาวัยเด็กมา
อ่า
และวัยเด็กต้องทำอะไร
เรียน
ใช่ต้องเรียนที่ไหน
ที่โรงเรียน
ไมค์ทองขำเจนี้ก็เลยเป็น อี พี โรงเรียน
ก็ก็มันกาตอบเปลี่ยนประเด็นนี้แต่อาจารย์ถูก
อี พี สิบห้าแล้วนะ
เฮ้ยจริงเหรอสุดท้ายยังสุดท้ายยัง
คุณผู้ชม
เท่าที่เท่าที่น้องโอรู้อ่ะก็ไม่ได้เรียนที่โรงเรียน
แล้วก็เรียนที่ไหน
ร้านก๋วยเตี๋ยว ก็
ทำไม
ก็ชอบไปอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ตั้งแต่มุกแรก
ถ้างั้นเข้าเลย อ๋อแนะนำหน่อย
มันจะทวงอะไรทุกครั้งวะ
เออก็รู้จักกันอยู่แล้ว กรรมการของเราโอมไอชิน
โอเค
และไมค์ทองขำโรงเรียน อี พี สิบห้า หัวข้อแรกก็คือ
ถ้าสิ่งของในโรงเรียนพูดได้
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มในสามสองหนึ่งไป
สามสองหนึ่ง
สวัสดีเราเป็นไมโครโฟนของโรงเรียนเรามีหน้าที่ขยายเสียง
ไม่หอน
ไปไปโรงเรียนเจ้าหอน
สวัสดีครับผมเป็นตู้น้ำครับวันนี้ผมมีสัตว์เลี้ยงของผมมานำเสนอด้วยครับเชิญมาดูจิ้งจกในมือผมได้เลยครับ
ผมเป็นกล่องดินสอของปอยครับผมเป็นกล่องดินสอของเพื่อนที่รวยครับ
สวัสดีเราเป็นไม้กวาดแต่บางทีเราก็เป็นกีตาร์ ก็เลยจะออกไม่เล่นเลยโอ้ย
สวัสดีเราเป็นไม้กวาดหน้าที่แรกไว้กวาดหน้าที่สองไว้ขี่
สวัสดีเราเป็นไม้กวาดบางทีเราก็เป็นกระเจียว
สวัสดีเราเป็นยางลบโอ้ยโอ้ยกินเราทำไมห้ามกินยางลบห้ามกิน
เวลาที่เราทำอย่างเงี้ย ตลก
ปีละครั้งเหล่านักเรียนทั้งโรงเรียนจะแย่งกันเพื่อช่วงชิงตัวของฉัน ฉันน่ะมีค่าเท่านั้นเลยแหละ จงจำเอาไว้ชื่อของฉัน ขนมปี๊บ
ผมเป็นยางลบครับ ผมมีความลับในตัวผม ในตัวผมมีสูตรลายโคตรแทน ข้ามจากชิดจากข้ามชิด
สวัสดี ผมเป็นรองเท้านักเรียน อุ๊ย มีคนมาหยิบเราแล้ว โอ้ย กูไม่ใช่ของมึง กูไม่ใช่คู่มึง ออกไป กูไม่ใช่คู่มึง
ดินสอสีก่อนเพื่อนยืมไปเหลา ดินสอสีหลังเพื่อนยืมไปเหลา
ยืดยืดอืมเจ้าของผมนี่ขีดเส้นได้ตรงจริงๆแต่กูเป็นบัตรประชาชนไอ้
ผมเป็นหนังสือเรียนครับ เฮ้ย มึงวาดรูปอะไรในตัวกูมึงวาดกระเจียว มึงวาดกระเจียว
ขอให้ได้ไป
สวัสดี เราเป็นลิควิด เราหายแล้ว
นี่ควิดหาย
สวัสดีเราเป็นลิควิดหน้าที่ของเราคือเราสามารถพ่นน้ำออกมาแล้วมันจะลบคำที่ผิดได้ เฮ้ย อะไรทำอะไร ไม่อย่าเอาตูดลงไปถูอย่างนั้นไม่ ผมนอนน้อยไปหน่อยผมขอโทษ
สวัสดี ผมเป็นสมุดจดการบ้าน แต่วันนี้เขาไม่เอาผมกลับ ผมอยู่ใต้โต๊ะ
เฮ้ยนาย ขอยืมสีหน่อยดิ ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวนายทำทู่ เอาถ้าใช้กูแล้วแหลมก็ไปออกซูเปอร์เทนได้แล้วมั้ง
ฉันน่ะสูงส่งที่สุดทุกเช้าเหล่ามนุษย์จะส่งตัวแทนออกมาสองคนแล้วก็มาชักฉัน ฉันชื่อเสาธง
คนทุกคนต้องชักฉัน ตอนที่ฉันอยู่ในห้องน้ำ ฉันคือกระเจียว
อุปกรณ์การเรียนรุ่นไหนวะ
สามสองหนึ่งหมดเวลา
เย้ คุณนอนกี่โมง
ตีห้าได้มั้ง
คุณทำอะไรคุณบอก
ผมดูบอลยูโรนัดชิง
แล้วใครชนะสรุป
ไม่รู้หลับไม่รู้หลับ
ขยันไปทำไมวะ
อ่ะและคนที่ได้ไปก่อนหนึ่งคำในหัวข้อถ้าสิ่งของในโรงเรียนพูดได้ก็คือ
มุก ดินสอสีก่อนเหลากับหลังเหลาของ
ดินสอสีก่อนเพื่อนยืมไปเหลา ดินสอสีหลังเพื่อนยืมไปเหลา
อันนี้เขามาแรง
อันนี้เขามาแรง
อันนี้เขา energy เยอะ
และในหัวข้อแรกปอยได้ไปก่อนหนึ่งคำและไมค์ทองขำโรงเรียนหัวข้อที่สองก็คือ
สิ่งที่ผอ.ไม่ควรพูดหน้าเสาธง
ถ้าพร้อม แล้วเริ่มในสามสองหนึ่งไป
สามสองหนึ่ง
เมื่อเช้าผอ.ได้เข้าไปดูในห้องน้ำของเด็กนักเรียนทุกคนผอ.เลยเข้าไปในห้องห้องหนึ่งเชื่อไหมผอ.ขี้ยาวประมาณเนี้ย ในโถ
สวัสดีครับแม่พวกท่านเป็นคนที่ไหนคนจังหวัดอะไรวันพระวันเจ้าไม่เว้นเลยพวกท่านเด้อ
สวัสดีครับ
เมื่อวานนี้ก็ได้มีการประชุมผู้ปกครองของนักเรียนชั้นม ห้า ก็อัศวเหมคุณแม่เธอหน้าตาค่อนข้างน่ารักอยากได้เกรดสี่ไหม ส่งแม่มา
ขอเชิญตัวแทนนักเรียนสองท่านออกมาชัก ชักเสาธงข้างหน้า
ผอ.ขอสั่งห้ามนักเรียนทุกคนเลยนะห้ามให้ใครมาทำธุรกิจในห้องเรียนหรือนอกห้องเรียนนะครับผอ.สั่งห้ามเลยนะอ่ะเรื่องต่อไปนะผอ.มีขายบัตรจับมือนะ ใบละห้าร้อยนะ แล้วก็ได้จับมือแล้วก็มีคุยกับผอ.นาทีหนึ่ง
ในแถแน่
อานะ
อิมแพค
นักเรียนทุกคนอายุยังไม่บรรลุนิติภาวะด้วยซ้ำอย่าให้ผอ.เห็นว่าสูบบุหรี่ในโรงเรียน มันไม่ดีมะเร็งนะครับมะเร็งไม่ดี
วันนี้ผอ.มีโชว์ดีๆจากคณะคุณครูและผอ.มาให้นักเรียนชมนะครับเรียนชมได้เลย
สวัสดีค่ะผอสี่สิบแปดค่ะ
เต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 
ชื่อวง
ชนะตลกแล้ว
วันนี้ผอดีใจที่พวกเรามารวมตัวกัน
แค่นี้เลยเหรอ
ผอ.อยากให้รณรงค์เรื่องความรักในโรงเรียนผอ.ว่ามันยังไม่เหมาะกับวัยลูกนะก็ช่วยๆกันหน่อยนะลูกแล้วก็คุณครูอดิศรมาพบผอ.ที่ห้องด้วย ไม่ต้องใส่กางเกงในมานะ
ก็ไหนๆวันนี้ก็เป็นวันจบการศึกษาของนักเรียนชั้นม หก นะคะเดี๋ยวขอเชิญผอ.กล่าวอะไรสักนิดนึงค่ะ <coughs> ไอเด็ก
และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายผอ.ก็อยากจะฝากเอาไว้ว่าเวลาทำข้อสอบก็ทำอย่างตั้งใจเวลาฝนคำตอบก็ฝนดีๆอย่าทำเป็นเล่น
กูว่ามึงเข้าใจโจทย์ผิดผอ.มีคำถามให้กับนักเรียนทุกๆคนฟังดีๆนะครับ มีใคร จุ่มกองตัวนี้ไหมผอ.ได้สี่เขต เคยได้ตัวไหน
สวัสดีครับ
พวกเราอาชีวะวันนี้มีความยินดีที่จะเปิดคณะใหม่นั่นคือคณะบัญชีสำหรับบทเรียนแรกนั้นใครที่ยังออกบินไม่ได้เดี๋ยวผอ.จะออกบินให้ดู
ก็ยินดีต้อนรับสู่ภาคเรียนใหม่นะครับนักเรียนทุกคนแล้วก็ผอ.อยากจะขอขอบคุณผู้ปกครองทุกคนนะที่ปิดเทอมแล้วก็ไปเที่ยวเมืองนนท์นะนะแล้วก็เอาหมูกรอบเมืองนนท์มาให้ผอ.นะผอ.ซึ้งใจมากนะแต่ผอ.มีเรื่องจะบอกนะผอ.เป็นอิสลามนะ
สี่สามสองหนึ่ง เย้
ในวัยสามสิบกว่าการนอนตีห้ามีผล
และคนที่ได้คะแนนไมค์ทองขำหัวข้อสิ่งที่ผอ.ไม่ควรพูดก็คือ
มุก พอขายมาจับมือของพี่
ผอ.ขอสั่งห้ามนักเรียนทุกคนเลยนะห้ามให้ใครมาทำธุรกิจในห้องเรียนหรือนอกห้องเรียนนะครับผอ.สั่งห้ามเลยนะอ่ะเรื่องต่อไปนะผอ.มีขายบัตรจับมือนะ
มาแรงมาแรง
มาแรงช่วงของโรงเรียน
ได้ข้อนึงคุณได้นะจบเลย จบเลย เออและคนที่ได้ไปอีกหนึ่งคำก็คือป้อย และไมค์ทองขำโรงเรียนหัวข้อต่อไปก็คือ
นั่งรถไปทัศนศึกษาทำอะไรบ้าง
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มในสามสองหนึ่ง
แต่ทัศนศึกษาสมัยเจ๊มันยังไม่มีเทคโนโลยี
เออ
เออว่ะแล้วเด็กๆเดี๋ยวนี้เขาก็เล่นมือถือกันเหรอ
เราจะให้เห็นเลยว่า เราแก่เราแก่ แค่ไหน
ข้างหลังเรียก
ใครอ่ะไอ้ต้องมึงเรียกกูบ้า
อ้าว
เฮ้ยมึงปวดหลังวะเดี๋ยวกูนวดให้เว้ย เออ เออเฮ้ยมึงปวดตรงไหนฮะปวดตรงไหน
เฮ้ยมีมีคนจองแล้วมีคนจองแล้ว เฮ้ยมาเร็วมาเร็วจองแล้ว ใครตบหัวกูวะ
ใครวะ
มึงก็เล่นเหมือน
ใครกลวะ
ไอ้น้อยนาน้อยนาแฟนไม่มาเหรอวะอย่างกูไม่ได้เรียกอ้วนก็เรียกจำมั่มเว้ย
มึงเป็นแจ็คค่ะไม่ได้ทำการศึกษาค่ะ
แล้วมึงกลับบ้านเหรอกันนะ
ใครเหยียบขี้วะ
กูไม่ได้เหยียบไอ้แจ็คเปล่า
แจ็คมึงเหยียบขี้
กูเรียกจำมั่มเว้ย
เฮ้ยวันนี้ทัศนศึกษาก็สนุกเลยว่ะ
เออนั่นดิ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาใบงานมาลอก หน่อยดิ
อ้าวไม่ได้ทำ
อ้าวมึงก็กลับมาลอกกูเหรอ
ใช่
อ้าวไอ้สัตว์เอ้ย
พี่คนขับไปมุกต่อไปเลยครับพี่
เฮ้ยทุกคนจูตี้ชอบไอ้ผิงว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงชื่อปาล์ม
อยู่นู่น
ไม่รู้เป็นคนไหน
บ้านกูบ้านกู
ฮะ
นั่นพ่อกูพ่อกู
เอามาลิ้นเอามาลิ้น
วันนี้มาทัศนศึกษา แก เขียน friendship ให้หน่อยดิ
ไม่ใช่ปาจีบ
พรุ่งนี้ก็มาโรงเรียนนะ
แกเราขอโทษแกกลับบ้าน แกกลับบ้านเลยแก
พี่คนขับไม่ต้องพูดจัดไปค่ะหัวข้อเลยพี่หัวข้อต่อไปเลย
สามสองหนึ่งหมดเวลา
โอเค และคนที่ได้ไปอีกหนึ่งคำในหัวข้อนั่งรถไปทัศนศึกษาทำอะไรบ้างก็คือ
โอ้ยเหี้ยเหยียบตีนมึง
ก็คือ แกล้งตบหัวเพื่อนของกา ลืมไปแล้ว
ใครตบหัวกูมาโอเคงั้นข้อนี้ก็ได้ไปหนึ่งคำ
โอเค
อ่ะมาจบเรื่องนี้กัน
อ่ะ
ไมค์ทองขำโรงเรียนหัวข้อสุดท้ายก็คือ
ทำเวรไม่หรือใช่
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มใน
สามสองหนึ่ง
ไป
ไม้กวาดกวาดพื้นไม่กีตาร์ใช่
ทำเวรไม่ทำเป็นยืนให้ครบเวลาใช่
ถูพื้นด้วยไม้ถูไม่ถูพื้นด้วยหลังเพื่อนใช่
เคาะแปรงลบกระดานสะอาดไม่ ใช่
ถูพื้นไม่เอาถุงเท้าถูที่พื้นไปไปมามาใช่
ลบกระดานไม่เขียนว่าใครชอบกันใช่
ถอดรองเท้าเพื่อทำความสะอาดไม่ถอดรองเท้าเพื่อทำแบบนี้ใช่ แต่จะทิ้งไม่ลืม
ต้องร้องเพลงนี้
ทิ้งขยะลงถังไม่ทิ้งขยะใส่ใต้โต๊ะใช่
เอาขยะใส่ถังไม่เอาเพื่อนใส่ถังใช่
กวาดขยะใส่ที่โกยไม่ที่โกยหักใช่
ทำเวรห้องตัวเองไม่ทำเวรห้องข้างๆใช่
ลบกระดานไม่เขียนชื่อแม่เพื่อนใช่
ไม่ไหวแล้วเว้ย ลบกระดานไม่ลบกระดอใช่
ทำเวรไม่ต่อยกันใช่
ต่อยกันไม่ Happy Birthday ปลอมใช่
ไม่เกี่ยวกันเข้าเวรเลยเอาน้ำไปเททิ้งน้ำเต็มถังไม่หกระหว่างทางเหลือครึ่งถังใช่
เช็ดโต๊ะไม่อ่านข้อความบนโต๊ะของเพื่อนใช่
เทขยะใส่ถังใหญ่ไม่เทขยะใส่เพื่อนใช่
หน้าที่อันยิ่งใหญ่ไม่เอาขยะไปทิ้งใช่
เอาม่านมาเช็ดไม่เอาม่านมาทำกระโปรงใช่
ความยากในการถูพื้นตอนถูไม่ตอนบิดให้แห้งใช่
เทน้ำลงพื้นไม่เทน้ำลงตัวใช่
ถูพื้นไม่ถูกระจกใช่
ลบกระดานใช่ลบเธอออกไปจากใจไม่ใช่
ผ้าคีริ้วเปียกไม่ถุงเท้าเปียกใช่
นำสมุดเพื่อนที่ตกอยู่เก็บใส่โต๊ะเพื่อนไม่นำสมุดเพื่อนที่ตกอยู่ทิ้งถังขยะใช่
ขยำกระดาษไปทิ้งไม่ขยันกระดาษมาทำนมใช่
ไม้กวาดมีดอกหญ้าไม่ไม้กวาดมีแต่ไม้ใช่
เออจริงบางห้องงั้นเหลืออุบาท
สี่สามสองหนึ่ง
โอเค
โอ้แย่เลย ไม่ออกจะส่งน้ำมันไม่ทัน
และคนที่ได้คะแนนไมค์ทองขำหัวข้อทำเวรไม่หรือใช่ก็คือ
เอาเพื่อนใส่ถังของก้อน
เอาขยะใส่ถังไม่เอาเพื่อนใส่ถังใช่
ล้มเขายากจริงๆรายการนี้เหมือนมันเกิดมาเพื่อเขา
เออ น้องคนนี้โอเคถ้างั้นแปลว่าวันนี้เรามีแชมป์สองคนก็คือกอและปอย
เย้